Be My Love พี่สาวคนสวยของใจ บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 1 แฟนสารเลวกับนางรุ่นน้องทรยศ เสียงครางกระเส่าดังเล็ดลอดออกมาจากห้องนอนที่ยังคงปิดประตูสนิท ใจเอวากระตุกวูบ มือที่ถือคีย์การ์ดสั่นระริกจนร่วงลงกระทบพื้น เสียงสุขสมของคนในห้องยังคงดังแทรกเข้ามาในโสตประสาท หญิงสาวยืนนิ่งไม่ไหวติง ทว่าหยาดน้ำตากลับหลั่งไหลอาบแก้ม ในสมองคิดเรื่องสารตะ หล่อนไม่ควรมาในเวลานี้ ทุกครั้งต้องบอกเจ้าของห้องก่อนเสมอ แต่ครั้งนี้เอวาหมายเซอร์ไพรส์แฟนสาวรุ่นพี่ ที่คบหาดูใจกันมาเกือบ4 ปี ทว่าเป็นเอวาเองสินะที่เซอร์ไพรส์ เมื่อพี่พรินท์หรือพรินไม่ได้อยู่ลำพัง แต่มีผู้หญิงอีกคนที่ไม่ใช่หล่อนอยู่ด้วย ร่างกายสั่นเทิ้ม ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงกับสถานการณ์ตรงหน้า สมองก็ประมวลผลได้ช้าลง ที่เคยบอกกับเพื่อนว่าหากเจอแฟนตนเองอยู่กับคนอื่น จะเข้าไปกรี๊ดใส่หน้าพวกมันสองคน ตบหน้านางแพทย์สยาคนนั้น และกระโดดถีบแฟนของตัวเองด้วย ดูเหมือนว่าเอวาจะไม่ได้ทำสักอย่าง หล่อนยังยืนร้องไห้เงียบๆ ฟังเสียงครวญครางมีความสุขของคนทั้งคู่จนเสร็จสม แต่แล้วประโยคจากคนในห้องก็ทำให้หัวใจของเอวาสั่นระรัวขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนมันจะบีบรัดด้วยแรงมหาศาลที่พร้อมจะแตกสลายลงในวินาทีนี้ พี่เอวาไม่ระแคะระคายเรื่องของเราเหรอคะ เสียงนั้นถามและมันฟังดูคุ้นหู จนเจ้าของชื่อหรี่ตาแคบลง ก้าวออกไปครึ่งก้าวเพื่อฟังให้ถนัดขึ้น เอวาโง่จะตาย จะรู้อะไร วันๆทำแต่งาน นั้นเสียงของแฟนสาวรุ่นพี่ไม่ผิดแน่ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย หล่อนเพิ่งรู้ว่าลับหลัง พรินเป็นคนสารเลว คิดว่าตัวเองฉลาดเหลือล้ำ แต่ความเป็นจริงก็เป็นแค่อีห่าที่เห็นแก่ตัวและมองว่าคนอื่นโง่ หล่อนไม่ได้โง่ ก็แค่เชื่อมั่นในตัวคนรักและซื่อสัตย์ก็เท่านั้นเอง แล้วดูสิ่งที่คนรักตอบแทน คือการหักหลังหล่อนอย่างเจ็บแสบแสนสาหัส เรียวนิ้วที่เล็บเคลือบด้วยสีแดงสด จิกลงยังอุ้งมือจนเกิดรอย ทว่าเจ้าของมือไม่ได้รู้สึกเจ็บแม้แต่น้อย ด้วยดวงใจดวงน้อยตั้งหากที่มันเจ็บทรมานอยู่ สุดท้ายเอวาก็เลือกผลักบานประตูเข้าไป ก่อนภาพตรงหน้าจะทำให้เลือดในกายทั้งหมดไหลย้อนกลับ พี่พรินแฟนสาวกำลังนอนเปลือยกายอยู่บนเตียงเดียวกับเชอรี่รุ่นน้องมหาวิทยาลัยที่หล่อนเคยเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำติวหนังสือสอบให้สองร่างกอดรัดเหมือนคู่รักที่โลกนี้มีแค่สองคน เอวายืนมองคนสารเลวทั้งสองผ่านม่านน้ำตาที่คลอหน่วยจวนไหลกายสั่นเทิมมือกำแน่นริมฝีปากสั่นระริกความเจ็บพุ่งปะทะอกเหมือนมีใครเอามีดกรีดเข้าเส้นใจ น้ำตาหยดนึงไหลลงมาก่อนมือเรียวจะปาดมันออกให้พ้นใบหน้า ในหัวยามนี้มีแต่คำพูดเยาะเย้ยของรุ่นพี่สาว เอวาโง่จะตายเอวาโง่จะตายซ้ำๆคนบนเตียงหันมามองเมื่อเอวาก้าวเข้ามาชิดปลายเตียงพารินและเชอรี่ดูตกใจไม่น้อยแต่ยังไม่ทันได้ส่งเสียงร้องเอวาก็กระโดดขึ้นไปยืนคร่อมคนทั้งคู่ แล้วจิกผมถึงหนังศีรษะนางเชอรี่คนตอแหลด้วยมือทั้งสองข้าง มือเรียวง้างสูงสุดแขนก่อนฟาดลงยังใบหน้าที่เอวาเคยคิดว่าจิ้มลิ้มน่ารัก นางเชอรี่เน่าอีสารเลว เอวาก็ได้ทำอย่างที่เคยเมากับเพื่อนนั่นคือกรีดใส่หน้านางเชอรี่เน่าจิกหัวมันแล้วตบแต่สิ่งหนึ่งที่หล่อนยังไม่ได้ทำและยังชั่งใจอยู่ก็คือถีบยอดหน้าไอพี่พริน เชอรี่ร้องลั่นดิ้นเร่าหาทางหลุดจากเงื้อมือของเอวาแต่เอวาจิกไว้แน่นไม่ยอมปล่อยนางแพทย์สยาให้หลุดมือ ผมหญิงสาวรุ่นน้องพันติดกับปลายนิ้วที่ขย้ำด้วยความแค้น ฉันเจ็บนะอีบ้าปล่อยเดี๋ยวนี้ เจ็บเหรอ <laughs> เอวาสยะยิ้มร้ายดวงตากลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว คนหน้าด้านอย่างแกเจ็บเป็นด้วยเหรอนางเชอรี่เน่าแล้วฉันล่ะก็เจ็บเป็นเหมือนกันใครจะรับผิดชอบ เอวาตะโกนอย่างสุดทนเสียงสั่นด้วยความโกรธระคนแค้นเคือง ดวงตาท่วมท้นด้วยน้ำตาที่ไร้ซึ่งความอ่อนแอ พี่ปรินช่วยเชอรี่ด้วยค่ะโอ๊ยเจ็บ นี่นางสารเลวยังกล้าร้องเรียกให้คนรักของหล่อนช่วยอีกหรือน่าตบให้ฟิลเลอร์มันหลุดไปเลยเอวาครางในใจใบหน้าทะมึงทึงโกรธจนแดงก่ำ แขนเล็กยกขึ้นสูงหมายจะฟาดลงยังหน้าคนตอแหลอีกครั้งทว่ากลับถูกร่างสูงเพรียวของพารินฉุดรั้งเอาไว้ พารินลากเอวาออกห่างจากเชอรี่แต่เจ้าหล่อนไม่ยอมดีดดิ้นสุดกำลัง ปล่อยนะพี่พรินปล่อยเอวาจะตบมัน คนที่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนอกจากอยากฆ่านางรุ่นน้องตัวดีให้ตายคามือกล้าดีไงลักลอบเป็นโลกใบที่สองกับพาริน ทุกสิ่งที่ทำให้เชอรี่ตีวนกลับเข้ามาในหัวราวม้วนฟิล์มภาพมันชัดชัดจนไม่อยากคิดว่าคนอย่างหล่อนเคยทำดีกับงูพิษหน้าแอ๊บแบ๊วนี่ พี่พรินปล่อย พรินกระชับร่างเอวาแน่น แต่แรงคนโมโหมีมาก จึงเริ่มรั้งหล่อนไม่อยู่ ลงท้ายจึงเหวี่ยงร่างบางไปอีกทาง เอวาถลาไปกับพื้น ส่งผลให้เข่าแตกและมือถลอก มันเจ็บ แต่ก็คงไม่เท่ากับที่หล่อนหันกลับไปมองคนรัก และพบว่าพรินกำลังกอดปลอบนางเชอรี่เน่าต่อหน้าต่อตา เอวานั่งทรุด มือสั่นเทา และแตะลงบนหัวเข่าที่แตกเลือดซิบ รอยแผลที่ช้ำแสบไปทั้งแขน ไม่เจ็บเท่าหัวใจที่แตกละเอียดคาพื้นห้อง เหม็นกลิ่นคาวราคะของสองคนนั้น คนที่เอวาให้ทั้งหัวใจ แต่ถูกตอบแทนด้วยการทรยศ ภาพตรงหน้าราวกับฝันร้ายซ้ำซ้อน พริน คนที่บอกว่ารักหล่อนคนเดียว กำลังโอบกอดปลอบโยนผู้หญิงคนอื่น ทั้งที่เมื่อครู่เพิ่งเหวี่ยงหล่อนลงกับพื้นอย่างไม่ใยดี ความอัปยศกัดกิน จนสติขาดสะบั้น น้ำตาร่วงไหลริน ราวกับทำนบแตก แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ทรมาน มันขั้นกว่าของความเสียใจ มันคือการเหยียบย่ำหัวใจ และเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคนที่ซื่อสัตย์ต่อคนรัก และศรัทธาต่อความรักอย่างเอวา จนไม่เหลือหลอ อีสัตว์ มึงมันเลวทั้งคู่ อีห่ารากเอ้ย ปากเล็กพรุสวาทสิ่งหยาบคายออกมา ราวกับระบายสิ่งที่อัดอั้นอยู่ภายในใจ เอวาพลันลุกขึ้นยืน แม้ขาจะสั่น มือจะช้ำ ร่างกายแทบจะยืนไม่ไหว หากแรงโกรธท่วมท้น จนแทบระเบิดทุกอย่างออกมาเป็นจุน หล่อนพุ่งชนคนสารเลวทั้งคู่ กระโจนคร่อมไว้ ใช้สองมือตบตีไม่เลือกหน้า จะโดนใครก็ช่างหัวแม่มันแล้วค่ะ เพราะพวกมันสองคนต้องได้รับบทเรียนจากการที่ทรยศหักหลัง พวกมึงต้องตาย ต้องตาย มึงทำกับกูแบบนี้ได้ไง อีเหี้ย มึงแย่งคนของกู อีเชอรี่ อีเลว แล้วอีพี่พรินก็เหมือนกัน ทำแบบนี้กับแฟนได้ไงวะ มึงทำได้ไง นอกใจกูไปเอากับนางนี่ได้ไง เอวาเหมือนคนบ้า ตะโกนกรีดร้อง ตบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งสองคนตะโกนด้วยความเจ็บประสานเสียงกันวุ่นวายไปหมด หยุดบ้าเดี๋ยวนี้นะเอวา พรินตะโกนสั่งลั่น แต่มันกลับยิ่งเติมเชื้อบ้าให้กับเอวา หล่อนฟังแต่ไม่ทำตาม ยังกระหน่ำรัวมือและขาใส่คนทั้งสองไม่หยุด ร่างสูงของพรินเริ่มหมดความอดทน หญิงสาววาดมือขึ้นสุดหมายป้องกันตัวเอง ทว่าในจังหวะหนึ่งกลับถูกมือเล็กฟาดปลายคาง โทสะจึงบังเกิด มือเรียวที่เคยอุ่นซ่าน ยามกุมมือเอวาไว้ กลับฟาดลงยังใบหน้าสวยหวานเต็มแรง เอวาถลายไปกับพื้นอีกรอบ จากแรงมหาศาลที่กระแทกลงยังใบหน้าตนเอง มันเจ็บ มันแสบและชา เอวาก้มมองพื้น ผ่านม่านน้ำตา หล่อนยังไม่ร้องสักแอะ หากภายในใจกลับร้าวราน เจ็บปวดสุดแสนทรมานอย่างที่สุด วินาทีต่อมาก็สัมผัสถึงรสเค็มที่มาจากเลือดที่มุมปาก ทว่ามันกลับฝาดและเฟื่อนก่อนกลายเป็นขมปร่าเมื่อสำนึกได้ว่าคนที่เคยรักนอกใจนอกกายยังไม่พอยังทำร้ายร่างกายหล่อนอีก นิ้วเรียวยกขึ้นปาดเลือดให้พ้นปากเรียกสติที่ขาดวิ่นทั้งยังหลุดลอยไปไกลให้กลับคืนมา เอวาค่อยๆผินหน้ากลับมามองคนที่เคยรักสุดหัวใจ แม้จะโดนอีกฝ่ายกระทำเลวร้ายเช่นนี้ทว่าในใจลึกๆหล่อนก็ยังอยากให้พรินเลือกตนเองและอยากให้อีกฝ่ายกอดตนเองแต่สองตาที่ทอดมองออกไปนั้นได้บอกความจริงทุกอย่างแล้วว่าความรักระหว่างหล่อนและรุ่นพี่สาวได้ยุติลงเพียงเท่านี้หัวใจและร่างกายพรินไม่มีให้หล่อนอีกแล้วคนในอ้อมกอดแสนอุ่นนั้นไม่ใช่หล่อนอีกต่อไป เอวาเดินปาดน้ำตาร้องไห้ออกจากคอนโดมิเนียมของอดีตคนรัก หล่อนเดินโซซัดโซเซไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายปลายทางจนกระทั่งมาถึงหน้าสถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่งหญิงสาวมองป้ายสีทองที่สว่างไสวจนต้องหรี่ตาแคบลงเพราะมันแยงตาเหลือเกิน เอวายิ้มตาเยิ้มแม้ดวงตาจะยังฉ่ำไปด้วยคราบน้ำตา บาร์โฮสสำหรับผู้หญิง หล่อนเคยได้ยินเพื่อนพูดถึงอยู่บ่อยๆประเภทซื้อดื่มน้องสาวคนสวยมานั่งนัวเนียกันอยู่ที่โต๊ะถ้าถูกใจกันมากๆข้างๆมีโรงแรมให้เริงรักตอนนั้นเอวาไม่คิดสนใจและใส่ใจเพราะหล่อนมีคนรักอยู่แล้วแต่ตอนนี้หล่อนโสดถ้าอย่างนั้นร่างกายและหัวใจจะมอบให้ใครในค่ำคืนนี้ก็ย่อมได้ โอ๊ะ ร่างบางที่เดินตุปัดตุเป๋ชนเข้ากับใครสักคนที่ไม่ทันมองดูเหมือนหล่อนต้องล้มกระแทกพื้นอีกครั้งเข่าคงแตกอีกรอบแต่ในจังหวะที่คิดว่าร่วงแน่ๆกลับมีแขนยาวของคนที่หล่อนชนเข้าให้คว้าเอวไว้และรั้งให้ชิดอีกฝ่าย หอมจังกลิ่นน้ำหอมชัดเจนตรงเข้าจมูกเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่จนเผลอยิ้ม เป็นอะไรไหมคะ เสียงคนถามก็นุ่มทุ้มด้วยเอวาหันไปมองหล่อนต้องเงยหน้าขึ้นด้วยคนที่กอดเอวไว้สูงกว่าพอสมควรอดมองสำรวจไม่ได้ใบหน้าสวยเฉียวคิ้วเข้มแต่เรียวตาคู่เรียวหากก็ดูคมกริบราวมีดในตาสีน้ำตาลดูล้ำลึกน่าค้นหาอยู่ในทีแพขนตายาวเชียวจมูกโด่งรับกับปากได้รูปใบหน้าเกลี้ยงเกลาไร้เครื่องสำอาง เป็นหน้าสดที่ใสมาก นึกอิจฉาเลยนะเนี่ย ยืนไหวไหมคะ คนตรงหน้าถามอีกรอบ ดวงตาเต็มไปด้วยความห่วงใย เอวาพยักหน้าหงึกๆ พยายามประคองตนเองให้ยืนตรง หากมันกลับโอนเอ็นให้คนร่างสูงต้องเข้ามาประคองอีกรอบ จนใบหน้าของหล่อนซบลงยังอกภายใต้เสื้อเชิ้ตเนื้อดี ดวงตาที่ยังพร่าด้วยหยาดน้ำตา มองเห็นป้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดเล็ก ปักตรงเสื้ออีกฝั่ง ดูเหมือนจะเป็นชื่อของหญิงสาวร่างสูงกระมัง ชื่อรันเหรอคะ เจ้าของชื่อเลิกคิ้วเพียงนิด ก่อนพยักหน้า ทำงานที่นี่เหรอ แล้วอีกครั้งที่หน้าเรียวขยับขึ้นลงเป็นคำตอบว่าใช่ คิดค่าเสียเวลายังไงเหรอ เป็นดื่มหรือเป็นน้ำ แล้วเจ้าหล่อนก็หัวเราะคิกคัก ราวกับที่เอ่ยมาเป็นเรื่องตลกขบขัน เคยได้ยินพวกซื้อไซไลน์พูดกัน นับยกเขานับเป็นน้ำเวลาแตกพร่าสุขสม รันหรือรัญญา หรี่ตามองคนในอ้อมแขน หล่อนไม่ได้เมา ไม่มีกลิ่นเหล้าติดกายหรือเสื้อผ้าเลยสักนิด ลมหายใจก็ปกติ ทว่ากลับดูอ้อแอ ราวกับซัดบรั่นดีเพียวๆ มาสัก10 แก้ว ว่าไง คิดค่าตัวยังไงหรอ คืนนี้พี่เหมา ไปกับพี่นะ บทที่2 คืนนี้ฉันไม่ปล่อยพี่ไปไหนแน่ ย้อนกลับไปเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว รัญญาออกจะเซ็งที่ถูกลูกค้าผู้หญิงนิสัยไม่ดี ใช้เงินฟาดหน้า แล้วสั่งการให้เธอไปนั่งอยู่กับเจ้าหล่อน ถึงเธอจะไม่ใช่ host girl ในร้าน เป็นแค่บาร์เทนเดอร์ คอยจัดการเครื่องดื่มให้ลูกค้า แต่ในเมื่อลูกค้าต้องการให้เธอบริการ ก็ยากจะปฏิเสธ แม้ผู้จัดการจะเข้ามาช่วยแถลงไข แต่ดูเหมือนลูกค้าคนนั้นจะไม่สนใจสักเท่าไหร่ เพราะเจ้าหล่อนยังคงร่อนธนบัตรใส่รัญญาไม่หยุด ไม่เป็นไรค่ะพี่มด เดี๋ยวรันดูแลคุณผู้หญิงเอง พี่มดผู้จัดการมีสีหน้าลังเลเล็กน้อย แต่ในเมื่อรัญญาคิดว่าควบคุมสถานการณ์ตรงหน้าได้ หล่อนก็จะคอยดูอยู่ห่างๆ รัญญาส่งยิ้มกลับไปยังลูกค้าผู้หญิงตรงหน้า มือรวบเอาธนบัตรหลากหลายสีมาไว้ในมือ โดนทำกิริยาไม่ดีใส่หน่อย แต่แลกด้วยน้ำเงินก็พอรับได้ ขออะไรแรงๆ มากระแทกปากพี่หน่อยดิ หรือน้องจะมาให้พี่กินก็ได้นะ หล่อนยิ้มยั่วอย่างคนเริ่มเมาที่เริ่มไม่แคร์อะไรอีกแล้ว รัญญาส่งยิ้มไม่ได้แสดงอาการหรือทำท่าทางไม่พอใจ เธอทำงานที่นี่มาได้ปีกว่าๆ เฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือวันที่ว่าง เจอลูกค้ามาทุกรูปแบบ เอาเข้าจริงก็แทบไม่เชื่อว่าลูกค้าผู้หญิงบางคนที่ดูดีทั้งหน้าตาและเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งต้นตระกูล บางคนจะมีนิสัย ไม่สิ ต้องเรียกว่าสันดานเลวทรามต่ำช้า บางคนเอาแต่ใจ อยากได้อะไรก็ต้องได้มันตอนนั้น วินาทีนั้น พวกนี้ถ้ารวยก็พร้อมจ่าย ขอแค่ฉันต้องได้ก่อนใคร ซึ่งลูกค้าแบบนั้นสถานบันเทิงชอบอยู่แล้ว แต่ลูกค้าก็มีหลากหลายแบบ บางคนเรื่องมากจะเอาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เงินไม่กระเด็นออกจากกระเป๋าสักแดง จำพวกนี้ถ้ากร่างและปากเสีย ก็ถูกอุ้มไปโยนไว้หน้าคลับก็มีมาแล้ว ส่วนคนตรงหน้ารวยจริงไหมไม่อาจรู้ได้ แต่ถ้าเธอพร้อมเปย์จะแสดงกิริยาไม่ดีบ้าง หรือแม้กระทั่งส่งสายตาแท้โลมมาบ้าง รัญญาก็ไม่ถือสา เพราะยังไงซะ เงินก็เป็นตัวแปรสำหรับทุกอย่าง คุณหนู เจ้ายศเจ้าอย่าง ด่ากราด ดูถูกคนแค่ไหน ถ้ายื่นเงินให้ เธอก็พร้อมสิโรราบ ได้แล้วค่ะ ของแรงที่คุณผู้หญิงต้องการ Long Island Iced Tea เครื่องดื่มที่รวมเหล้า5ชนิดไว้ในแก้วเดียว หน้าตาเหมือนชาเย็น แต่สรรพคุณอาจล้มผู้หญิงตรงหน้าได้เพียงครึ่งแก้ว ส่วนผสมที่ใส่มีทั้งวอดก้า รัมขาว จิน เตกิล่า ที่พาเอาใจและกายสั่นเทาทันทีที่ลิ้มรส หากก็เบรกความแรงด้วยสัมผัสน้ำมะนาว รสเปรี้ยว ปลุกร่างกายให้ตื่น ผสานกับโคลาที่มอบความหวานและซาบซ่าในคราวเดียวกัน อู้แรงจริงๆด้วย ทันทีที่หล่อนจิบก็ถึงกับตาวาว ยกยิ้มอย่างพออกพอใจ ชงได้ดี ขอบคุณค่ะ ว่าแต่จะมอมพี่เหรอจ๊ะ ข้างคลับมีโรงแรมนี่นา ถ้าพี่ไม่ไหว น้องพาพี่ไปนอนพักเอาแรงที่ห้องได้ไหม ลูกค้าสาวสวยยังยิ้มยั่วเชื้อเชิญรัญญาสุดฤทธิ์ ทว่าบาร์เทนเดอร์หน้านิ่ง ไม่สนอกสนใจใดๆ ยังคงทำหน้าที่ตนเอง จนกระทั่งมีเสียงเอตโรดังขึ้น ดวงตาเรียวมองไปยังลูกค้าสาวคนนั้น ที่กำลังถูกผู้หญิงห้าวผมสั้น ลากถูลู่ถูกังออกจากคลับไป โดยที่ลูกค้าสาวคนนั้นก็ไม่คิดจะขัดขืน อาจเพราะเจอของแรงอย่างที่หล่อนต้องการเข้าไป ผลร่างลูกค้าสาว พี่มดผู้จัดการก็มาบอกให้รัญญาไปพัก หญิงสาวจึงเลือกออกมาเดินเล่นหน้าคลับ กำลังจะหยิบบุหรี่ในกระเป๋าขึ้นมาสูบ กลับโดนผู้หญิงที่ไหนไม่รู้ชนเข้าอย่างจัง เธอน่ะไม่เจ็บหรอก แต่เจ้าหล่อนนั่นแหละทำท่าจะล้มขมำ ถ้าไม่ช่วยรับไว้มีหวังหน้าแหก พอเจ้าหล่อนยืนมั่นคงแล้ว กลับถูกอีกฝ่ายจ้องตาไม่กระพริบ ทั้งยังคิดว่าเธอเป็น host girl อีกด้วย มิหนำซ้ำยังใจป้ำเมาเธอทั้งคืน รัญญาหัวเราะในลำคอ ไล่สายตาสำรวจคนที่ไม่ได้เมาแต่เหมือนเมา พอพิจารณาดูหล่อนดีๆก็พบว่า คนตรงหน้าน่าจะอกหัก แล้วคงเดินหลงเข้ามาในบาร์โฮสแห่งนี้ ให้ฉันเรียกแท็กซี่กลับบ้านให้ไหมคะ เธอหวังดีอยากให้หล่อนกลับบ้าน ดูทรงประคองทั้งสติและตัวยังไม่ไหว จะมาเหมาซื้อดื่มเธอ หรือน้ำอะไรก็แล้วแต่ ก็คงไม่ไหวอีกนั่นแหละ ฉันมีเงินนะ สแกนจ่ายได้เลย ไม่ต้องห่วง รัญญาไม่ได้ห่วงเรื่องนั้น แต่เธอไม่ใช่ host girl ที่พ่วงบริการวาบหวามด้วยตั้งหาก กลิ่นตัวหอมจังเลย ใช้น้ำหอมอะไรนะ หล่อนเอนซบไม่ยอมห่าง จมูกโด่งซุกซนและซุกไซ ทำไมถึงทำให้หล่อนมีอารมณ์ขนาดนี้ได้ Giorgio Armani Sì Passione น้ำหอมขวดแดงในตำนานที่ผู้หญิงหลายคนต้องรู้จัก และอาจมีครอบครองบนโต๊ะเครื่องแป้งด้วย กลิ่นออกแนว fruity หอมหวานด้วยกลิ่นวานิลาเบาๆ หากก็ซ่อนเปรี้ยวดูซุกซนขี้เล่น และไม่ฉุนจมูกจนเกินไป ถือเป็นน้ำหอมตัวโปรดของรัญญาเลยก็ว่าได้ ว่าไง คืนนี้ให้พี่เหมาน้องไหมคะ หวนกลับมากับคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ รัญญายกยิ้มเล็กน้อย เธอชอบเสียงอ้อนๆ หน้าตาราวกับกระต่ายตัวน้อยเช่นนี้ อยากรับน้ำใจของหล่อนตรงหน้า ทว่าภารกิจหน้าที่ยังไม่ลุล่วงไปด้วยดี เธอไม่อยากทิ้งให้รุ่นน้องจัดการเพียงลำพัง ในคืนวันหยุดลูกค้าเยอะ กลัวอีกฝ่ายดูแลไม่ทั่วถึง ขอโทษด้วยค่ะ ฉันต้องทำงาน เอ่ยปฏิเสธอย่างเสียดาย ทว่าคนในอ้อมกอดกลับส่งยิ้มหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้ามาให้ ทั้งนิ้วเรียวยังลูบไล้กรีดกรายไปตามหน้าสวย จนถึงลำคอขาว งั้นเดี๋ยวพี่ซื้อดื่มน้อง แล้วเรามานั่งคุยกันนะ คือว่า รัญญาอยากจะบอกว่าตนเองไม่ใช่ host girl แต่ก็หยุดความคิดไว้ ตาเรียวคมหรี่แคบลง จ้องใบหน้าหวานที่ดวงตายังคงฉ่ำไปด้วยคราบของความเสียใจ ถึงหล่อนจะทำกากัน หากพิจารณาดูดีๆ ก็คงเป็นอารมณ์อกหักรักคุด โดนคนรักเมิน อยากทำอะไรที่ไม่เคยทำ หรือไม่ก็ใจกล้าบ้าบิ่นขึ้นมา ตอนที่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว รัญญาลอบถอนหายใจ ไม่อาจปล่อยเจ้าหล่อนให้ผ่านพ้นไปได้ เพราะหากเจอกับคนประสงค์ร้าย หล่อนอาจถูกทำมิดีมิร้าย หรืออาจถูกรูดทรัพย์ ปล้น แม้กระทั่งฆ่าก็เป็นไปได้ ฉะนั้นรัญญาจึงรวบเอวบางของคนร่างน้อย ให้เข้ามาชิดมากขึ้น และเดินกลับเข้าไปในคลับอีกครั้ง งั้นพี่ก็เกาะติดฉัน อย่าให้คลาดสายตาเลยนะ ใบหน้าสวยเฉี่ยวฉบับคนมีเชื้อสายจีนคลี่ยิ้ม มองลึกเข้าไปในดวงตากลมโต ใจเต้นรัว เมื่อมือบางทาบเหนืออกด้านซ้าย หญิงสาวหัวเราะในลำคอ คืนนี้ฉันไม่ปล่อยพี่ไปไหนแน่ และใช่ ทั้งสองตัวติดกัน ตั้งแต่ที่รัญญาหิ้วลูกค้าหน้าใหม่เข้ามาในร้าน โดยลงรายชื่อเป็นลูกค้าคนสำคัญของรัญญา เธอจัดการดูแลหญิงสาวเองทุกอย่าง พามายังบาร์น้ำ ชงเครื่องดื่มที่คิดว่าหล่อนชอบ พอหล่อนกระดกดื่ม พยักหน้าหงึกงักเชิงพอใจ บาร์เทนเดอร์สาวก็ยิ้มกว้าง มือทั้งสองแตะต้องสัมผัสกันไม่ยอมปล่อย ทั้งๆที่อยู่คนละฟาก รัญญายังคงทำหน้าที่ตนเองได้ดี ไม่มีขาดตกบกพร่อง หากหญิงสาวกลับดูแลเอาใจใส่ลูกค้าคนสวยตรงหน้ามากเกินกว่าใคร พี่มดผู้จัดการร้านสะกิดเจ้าต้องบาร์เทนเดอร์อีกคน พยักพเยิดไปทางสองคนที่ดูจะพูดกระหนุงกระหนิงถูกคอจนอดแปลกใจไม่ได้ ด้วยรัญญาไม่เคยให้ความสนิทชิดเชื้อกับลูกค้าสาวคนใดมาก่อน สวยกว่านี้ รวยกว่านี้ หรือสาวกว่านี้ก็มีมาก แต่เจ้าลูกน้องหน้านิ่งไม่อยากให้ความสนใจเท่าหล่อนคนนั้น รู้จักไหม จะต้องส่ายหน้าเป็นคำตอบ พี่รันบอกลูกค้า VIP ของแกว่ะเจ๊ แต่ไม่คุ้นหน้าเลย แล้วในประวัติลูกค้าก็ไม่มีด้วย เออ นั่นดิ แต่แม่งตัวติดกันจนจะสิงกันอยู่แล้วนั่น เฮ้ยเฮ้ยจูบกันแล้ววะ พี่มดอุทานหน้าตาตื่น เจ้าต้องก็ตาค้างไปด้วย รัญญามีกฎเหล็กสำหรับตนเอง คือไม่คั่วลูกค้า แต่ดูเหมือน VIP คนนี้จะทำรุ่นพี่สาวแหกกฎตนเองซะแล้ว มี something กันมาก่อนแน่เลย จะต้องยักคิ้วหลิ่วตา ให้คนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านเหมือนตนเองอย่างพี่มด แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะคิกคัก ที่ได้เห็นมนุษย์หน้านิ่งอย่างรัญญาทำตาเยิ้ม ยิ้มหวาน มือไม้เลื้อยยิ่งกว่างูเป็นครั้งแรก สงสัยคนนี้ถูกใจใช่เลย ชัวร์หลังจากนั้นหัวหน้าและลูกน้องก็ไม่ได้สนใจรัญญาและลูกค้าสาวคนนั้นอีก โดยยิ่งดึกยิ่งมีลูกค้ามาก ทั้งสองหัวหมุนจนกระทั่งร้านใกล้ปิด รัญญาเดินโอบเอวลูกค้าสาวร่างน้อยออกไปจากคลับโดยไม่ร่ำลา พวกบรรดาเด็กในร้านวิ่งกรูไปดูหน้าร้านด้วยความสงสัย บางก็หัวเราะคิกคัก บางก็มีสีหน้าผิดหวัง อกหักดังป๊อ เพราะเล็งรัญญามานานนม แต่หญิงสาวไม่สนใจ host girl ในคลับสักคน รัญญาพยายามประคองร่างเล็กเข้ามายังห้องในโรงแรม ที่ส่วนมากลูกค้าถ้าถูกใจ host girl คนไหน ก็พากันหิ้วมาซัดกันนัวเนียที่นี่ หรือบางคนก็ออกไปหาความสำราญข้างนอก แต่คืนนี้เธอไม่รู้จะพาลูกค้าที่ไม่รู้จักชื่อคนนี้ไปที่ไหน จึงพามาที่นี่แทน กว่าจะพาคนเมาเข้ามาในห้องได้ ก็เล่นเอาปาดเหงื่อ เพราะหล่อนมือไม้ซุกซนไม่หยุดนิ่ง ต้องคอยปราม คอยจับและรั้งไว้ อีกฝ่ายดูใจร้อนเหมือนสาวเซียนรัก แต่ก็เงอะงะ ราวกับเด็กสาวแรกแย้มรีอ่านมีครั้งแรก ร่างสูงปล่อยให้ลูกค้านอนบนเตียง ส่วนตัวเองยืนทิ้งไหล่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยไม่หยอก ยิ้มพราวมองร่างเล็กที่ยังยกมือไขว่คว้าเธอไว้ ดวงตาเฉี่ยวกวาดมองหล่อนศีรษะจดปลายเท้า คิ้วเข้มเลิกขึ้น เมื่อเห็นว่ารองเท้าส้นเตี้ย เหมือนมันจะขาดและบาดเท้าเจ้าหล่อน พอปลายนิ้วอุ่นแตะต้อง หล่อนก็ครางซีด รัญญามองซ้ายแลขวา พาตนเองเข้าไปยังห้องน้ำครู่หนึ่ง ก่อนออกมาพร้อมผ้าขนหนูผืนเล็กที่ชุบน้ำอุ่นหมาดๆบาร์เทนเดอร์สาวบรรจงเช็ดบาดแผลเล็กอย่างเบามือ ความอุ่นจากผ้าทำให้หล่อนผ่อนเท้าไม่เกร็งเหมือนคราแรก รัญญาเลื่อนผ้าขนหนูขึ้นสูง พอเช็ดมาจนถึงหัวเข่า ตาเรียวหรี่แคบลงอีกครั้ง เมื่อเพิ่งพบรอยแผลที่ดูเหมือนจะเจ็บและแสบมากกว่าที่เท้า โชคดีที่กระเป๋าสตางค์มีปลาสเตอร์ปิดแผลติดไว้ จึงปฐมพยาบาลเบื้องต้น หลังจากล้างคราบเลือดกรังออก ใบหน้าขาวนวลมองคนบนเตียงด้วยอารมณ์หลากหลาย ตอนที่อยู่ในคลับ หล่อนหลุดปากว่าตนเองเพิ่งถูกแฟนทรยศหักหลัง นอกใจนอกกายไปมีคนอื่น มิหนำซ้ำ ฝ่ายนั้นยังทำร้ายร่างกายด้วยการตบหน้าหล่อนอีก ลูกค้าคนสวยปาดน้ำตาออกลวกๆ ไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น แต่รัญญารู้ดีว่าเจ้าหล่อนเจ็บปวดรวดร้าว ทรมานเพียงใด ในคลับ เธอเช็ดคราบน้ำตาและลูบไล้ปลอบโยน หมายให้รอยแผลที่มุมปากและหน้าเจือจาง หากพออยู่ในไฟห้องที่สว่างจ้า ก็เพิ่งเห็นว่ารอยราคีที่คนรักหล่อนทำไว้ยังคงติดอยู่ รัญญาพ่นลมหายใจหนักๆ กลางอกอึดอัด ราวกับมีหินก้อนมหึมาทับไว้ เธอไม่ชอบใจที่เห็นลูกค้าสาวถูกทำร้าย ทั้งจิตใจและร่างกาย หล่อนคงบอบช้ำมากถึงได้หาที่พึ่ง หล่อนรั้งเธอไว้ และออกปากขอให้อยู่ด้วยตลอดคืน ร่างสูงค่อยๆโน้มลงใกล้ ก่อนนอนเคียงกัน นิ้วเรียวเกลี่ยเรือนผมที่ปกคลุมใบหน้าสวยหวานพ่นลมหายใจออกมาอีกรอบ เพราะมองเห็นรอยตบชัดเจน โดยไม่ทันคิด ไอร้อนจากริมฝีปากบาง ก็ทาบทับลงยังแก้มหอม คล้ายต้องการลบรอยราคีที่หล่อนถูกกระทำให้หมดสิ้น วินาทีต่อมา คนที่คิดว่าหลับกลับลืมตาโพลงแล้วเบี่ยงกายเข้าหา จากแก้มแปรเปลี่ยนเป็นริมฝีปากร้อนของทั้งคู่ ประกบกัน แล้วคืนนั้นทุกอย่างก็อวลไปด้วยกลิ่นราคะ ที่เคลือบแฝงไปด้วยเสน่ห์และความเสียใจของคนอกหัก ที่ต้องการได้รับไออุ่นจากใครสักคน มาเยียวยาจิตใจและร่างกาย